สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับคลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดู KOMATSU PC 200 CE ครับ โอ้ ตักดำใส่ยาง9คุณผู้ชมเที่ยวแรกถ่ายไม่ทันครับ FKC 55 165 แรงม้าครับ เที่ยว2โอ้มีแต่ดำยาง9นะครับทีมงานนี้ ยาง9เยอะยาง8ก็มีครับ ยาง8ก็น่าจะ2คัน5,900 ชั่วโมงคุณผู้ชม สำหรับเจ้า CE นะครับ5,900 ชั่วโมงรถ3ปีนะครับก็ทำงานปีละ 2,000 ชั่วโมง เรียบร้อยครับ โอ้115ยังรอเลยคุณผู้ชม มี115ด้วย ถอยถอยถอยโอ้ ล็อกกี้ล็อกกี้ ล็อกกี้ยาง9โอ้ทางเหนือจัดล็อกกี้ก็ไม่รอดแม่เกือบไม่รอดครับ ลอกนาดินทรายนะครับคุณผู้ชมนาดินทราย โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห ท่ออย่างลั่นครับ อ้าว ทีนี้งานเที่ยวจบแล้วครับเป็นงานเหมาคุณผู้ชม ต่อกันเลยครับเป็นงานเหมาทีนี้ งานเที่ยวใส่4ตักนะครับงานเหมาเขาจะใส่5ประมาณ5นะครับ ใส่เยอะกว่างานเที่ยวอยู่ตักหนึ่ง ครับ ตักที่2ครับ โอ้5ตักขึ้นได้ไหมนี่ ทางบวมครับ ตักที่3ตักที่4ประมาณ4 ครึ่งคุณผู้ชม ใส่เยอะยังไม่ได้ครับทดสอบทางดูก่อน4ตักครึ่งครับ โอ้ไปได้อยู่ใส่ไปเลย5ตักกันเน้นไปเลย ขึ้นได้สบาย ล้อโตครับล้อโตยาง9มิตซูหลงครับ FK 455 165แรงม้า กระบะท้องเรือ โอ้ สงสัยจะได้ไปขยับรถออกแล้วมั้งนะ นาก็ลอกไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ครับรถมันไปไวครับ <laughs> ยาง9นี่ใส่ไปเลย5ตักอุ้มๆไปเลย5-6ตักสบายยาง9อ่ะล้อใหญ่ เพราะรถเล็กมันติดท้องก่อนรถใหญ่ครับ รอบก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็พอดีกับตักหนึ่งอยู่ครับ โอ้ คนโทนครับ เมื่อกี้ 0.90 ลูกบาศก์เมตรนะครับสำหรับ KOMATSU PC200CE นะครับ 0.90 กระบะใหญ่ครับกระบะใหญ่ ใส่เท่ากันจะดูมันน้อยนะครับ โอ้กี่ตักแล้วเนี่ย5มีตักที่6มั้งนี่ ลืมนับครับโอ้ ก็ตักนี้ไม่ค่อยเต็มครับ ตักนี้ครึ่งหนึ่ง5ตักครึ่งหรือเปล่า งานเหมาครับคันเล็กใส่น้อยคันใหญ่ใส่เยอะครับ ตามกำลังเครื่องยนต์โอ้ ร็อกกี้ โอ้ขึ้นไม่ไหวครับ ทางบวมทางเหนืดครับเหนืดตั้งแต่ตอนออกตัวแล้วอะ ดินยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ ผักเต็มคันนี้สงสัยแมคโครจะได้เดินไปเข็นตูดก่อนครับ มันจะเป็นรอบเร็วซะด้วยนะครับ ไอ FK455 มันจะเป็นเฟืองเร็ว แดดเที่ยวออกเที่ยวไม่ออกคุณผู้ชม ทางมันเริ่มสั้นนะครับระยะส่งมันเริ่มสั้นไปเรื่อยๆครับ ระยะส่งเริ่มสั้น ถอยตั้งลำไม้ถอยตั้งลำไม้ โอ้ไม่โครไปเข็นตูด ใส่ไปเยอะอยู่นะครับแต่ว่ากระบะมันใหญ่ยาวครับ ไม่น่ารอดอ๋อ พอ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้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  เดี๋ยวแต่งทางก่อนครับ โอเคผู้ชมเดี๋ยวจัดให้ชม part 2ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า KOMATSU PC 200 CE รุ่น 10 นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ลาละครับ